สวัสดีครับ วันนี้พบกับบ้านสวนบ่าวนครนะครับ ยายเพิ่นมาเก็บปลาน้ำข่อนนะครับ อืมชมเบิ่งบรรยากาศบ้านสวนบ่าวบ่าวนครเด้อฝนเศร้าตกแล้วป่ากันเลย น้ำก็เลยข่อนบาดนี้ยายเพิ่นก็เลยเก็บ มีป่าอย่างไหนยาย
ปลาค่อน้อย ปลาเค็งน้อย
ปลาคอน้อยปลาเข็งน้อยเนาะปลาซิวมีอยู่ว่ายาย
มีปลาซิวมีแต่ตัวใหญ่ๆ
โอ้พี่ตาสะออดนะยายเนาะปลาน้ำข่อนปลาน้ำข่อน
มีทั้งหอย หอยปูปลา
ครับ ธรรมชาติธรรมชาติธรรมชาติยาธรรมชาติพูดนะ
กุ้งก็มี
เบิ่งบรรยากาศยามเช้าเนาะบ้านสวนบ่าวนครนะครับอืมอุดมสมบูรณ์นะครับ น้ำเลยแห้งปลาก็เลยข่อนซะบาดนี้
บุกแล้ว
อืมปลาน้ำข่อนปลาปลาน้ำข่อนครับ ได้หลายนี่ยายเนาะเก็บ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 พูดอ่ะอุ้ยดิ้นดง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 อยู่ยายเอ้ยมกน้อยนะยายยายมีนะยายเนาะเอาเก็บไปเรื่อยเก็บไปเรื่อยยายเก็บไปเรื่อยเมนูเฮามื้อนี้มกแล้วมื้อนี้
กุ้งก็มี
กุ้งก็มีมกรวมเลยบ่ได้บ่ยายเมนูเฮา
ได้เบิดแล้ว
ได้หมดเนาะอืมงมปลาน้ำข่อน <laughs> พูดว่าอุ้ยพอได้พอพอได้มกแล้วนี่กับข้าวเฮามื้อนี้ประหยัดกินประหยัดใช้เนี่ยหาเก็บกุ้งหอยปูปลาแถวบ้านสวนนี่แหละแถวปลาน้ำข่อนครับ
โอ้โอ้
พูดอ่ะอู้ดิ้นดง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 อยู่ป่าคุณอ่ะยายเอามาเด้อยายเด้อเอามาเด้องมปลาน้ำข่อนมื้อนี้มีปลาซิวปลาเข็งปลาคอกุ้งอ่า
กุ้งก็เต้นดงเด้งดงเด้งอยู่
โอ้ยกุ้งคุณอ่ะหืมงมปลาน้ำข่อนคุณอ่ะแห้งหลายบาทนี่ง่ายขึ้นมายายง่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 ายโอ้โหวังป่าได้อยู่หมองนี่ปลาตัวพี่ตาจะอ่อนนะยายเนาะ
กระเด็นกระเด็นกระเด็นเนี่ย
งมปลาน้ำข่อนเอาให้หมดเด้อยายเด้อเอาให้หมดเด้อ พอได้มกอยู่เนาะยายเนาะมื้อนี้เนาะเฮาเนาะสองคนตายายมื้อนี้กับข้าวหมกปลาน้ำข่อนหมกปลารวมนะยายเนาะ
ปลารวม
อืม โอ้โห มันแม่นน้อยๆเด้นี่ แซ่บๆนัวๆน้ำกันละมื้อนี้บ้านสวนบ่าวนครหมกป่าเด้อ เอาสำนี้ละเนาะยายเนาะ เออเอาสวัสดี